ำความเพียน5้าทั้งที่14ประจำวันที่5้าพฤษกาที่ศักรรยสองพันห้าร้อยหกสิบสวัสดิศรารหัส167ครับ วันที่5พฤศจิกายนทุกศักราช2567เป็นวันที่14ี่ที่ข้าพเจ้านายสวัสดสิศิลาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริบและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะระลึกได้ มิสมาริที่จดจ่อในอัคาระพยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสมันตาจักกวาวรสสอัตรคชัชนโตเทวตาสัทธมังมุนิราชาสุสนันโตสักขโมคัทังสักเคกามิจรุปเป ครอศิขาราตรจันตาลิเเวิมาเนทีเปรตเทจะฆาเมีจตุวานคกฆาเนเขหาวัตุมหิเขเตุ่มมาจะยันตุเทวาชรธาลวิสเมยักขาคันทพนาคาที่ันตาสันติเก ยังมุนีวะระวาจันังสาโตมิสุนันตุธรรมสวนรการวยัมพะทันตาธรรมสวนรการวยัมพะทันตาธรรมสวนรการวยัมพะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิสังฆังสระนังขจามิทุติยัมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยัมปิ ธรรมังสราณังคัจฉามิทุติยัมปิสังขังสราณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสราณังคัจฉามิตติยัมปิธรรมังสราณังคัจฉามิตติยัมปิสังขังสราณังคัจฉามิ bil Natime sararanangan yang putome sararanang orang ete nasa cewace na sotime hontu sapat natime sararanangan yang thamume sararanang orang ete nasa cewace nasotime hontu sapat natime sararanangan yang sang Khme saranaang orang याँ भगवा सके सुु विहरती कपीरवधुस्मी महावने महता पंचामिको सते सफे वर्हंतेसो कथि देवता ये भून सन्नीपतिता हु พระวันตังทัศนายาภิคูสังขันจะกอาตะโคจตุนังสุทธาวสกายิกานังเทวานังเอตัธหูเสอยยังโคพระขวัสเกสุมิหารเตกะเปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิคูสังเขนะสัทธิ पचा मि फुसते सफे वर्हंते ही ठस चलो कथ दैवताए भूयेन सन्नीपति भगवतायिखुशं चन्नू नया पीयेन भगवा तेनुपया อุปสังฆมิตว่าพระขวโตสันติเกปัจเจกคัตาะภาเสยามาตตอัตคู่ตาเทวตาเสยท่าปีมานาภะวาปุริโสสมัญชิตังวาหาหังภาสาเรียภาสาริตังวาหาหังสมิเชยยเอวะเมวะสุทธาวาเสโส deveso antarihata antara nita bhagavato purato patu raham su <coughs> atako ta devata bhagavantaṃ abhivāte tava ekaman taṃ athang su ekaman taṃ ditako เอกาเทวตาภควโตสันติเตอิมังคาทั้งอภาสิมหาสะมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังขันติอัตขวะปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ ตถา a ิภะโวสัมมาทหังโสจิตตังอัตตะโนอุชุก c มมะังสงโสสารทิวาเนต w าเนคะเหตวาอินทระยานีรักขันติปัณฑิตาติอัตโคอปาราธิวตาภควโตสันติเกอิมังธาตังอภาสิเชตวาครังเชตวาปัง อินทขีลังโอหัดจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจะคุมัตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตขวะปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสเซเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตขมิสันติอภายยะภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตะโคภควาพิขัวมันเตเสเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนเต तथा कथं तत्सनाय पिकुसङ्घं च ये पिते पिखवे अहेंसु अतीतमथानां अर्हन्तो सन्निपतिता अहेसुं एते एतरहि ये พิกเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมิภควันทานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิมายังเหตาระหิออจิคิดสามีพิกเวเทวกายานัง นามานิกิตายสมิภิกขเวเทวกายานินางนามานิเทตสมิภิกขเวเทวกายานังนามามีตั้งสุนารถสาธุกังมนสิโรธทอภิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกข พระคาวโตปัจจโสสุงพระคาวาเอตัธโรจะธัวโวจะสิโลกามนุกัตสามิยัถาภุมมา ตทัสิตาเยสิตาคิริคัพพรังมหิตัตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสัลลีนาโลมหงสาพิสัมุโนโทาตมนสาสุทธาวิปันนามลามนาวิลาิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวเว tato aman tayi sawa ke sa seni rate Dewa kaya api sana tapi kawo beca ap ca ja, makarung sutawa putha sasa sanang te sampatu prahu amanur sana apeke satamat ทักุงสหสังอาธาสัตตเริงสตังเอกสหสานังมะอะอะมนุสานะมัทธสุงอะเปเกนันตะมัทธคุงที่สาสภาผู้ตาุงตันจาศพังอภินญายา มวัคคิตวานาจัाขุมาตะโตอाมันตะยิสัทธาสาวกเกสาสนิाเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาธาภิกขाวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุพโลตัสัตตาสหัสสาวยาภมกาปิรวัว พิธีมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัตสีโนมวนธรรมานาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวนังชาสหัสสาหิมะวตายะกาณานตาวานิโนอิธีมันโตชุติวันโตวันละวันโตยสัตสีโนมวนธรรมานาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัตตาคีรติสัสสายคานาตตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสีโนมวนธรรมานาภิกขมุงภิกขูนางสมิติงวานังอิเจเตโสรสสหัสสายคานาตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสีโนมวนธรรมานาภิกขมุงภิกขูนางสมิติงวานัง เสามิตาปัญจสัตตาญาคานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสีโนมวันธรรมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังบุมพิโรราชค่ะฮิโกเวปุลัสสานิเวสานังปิโยนังสัตตสหสังญาคานังปาริปายิปุรุปัสติ กุมพีโรราชคหิโกโสปสโสปคะสมิติมวังปุริมันจทติสังราชาทัตระโทปปสติคันทพานังธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสภงหโว อินทานามามหาพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตันาวันโตยะสัจจินโอมูทะมานาภิกขะมูภิกขุนาสิกุณนา खहिको विपुलसन्निवेशनं पियोनां शतसहर्षं यखानं पिपूरूपासति कुम्भीरोळा च खहिको सोपाख समितिवनां पुरीमञ्चति संह्राथरथो प्रसासति कण्ठपानां अधिपतिमहाराजा यशशिशोः พุทธ毗ทาสภะหาวิริธานามาหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนมวนธรรมานาภิกกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทัชชินันจติสังราชาวิรูหตับปัสสะสัตติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสพุทธ毗ทาสภะหาวิริธานามาหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยัสสิโนมวนธมานาพิกามุงพิกุนังสมิติวนางปชิมันจะที่สร้างราชาวิรูปะโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสุตตาปิตสสะพังหวอินทานามามหาภไลอิทธิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยสัสสีโน มวันธัมนาณพิกามุงพิกุนังสมิติงวนังอุตารัจติสังราชากุเวโรตปะสาสเตยยคานังอธิปติมหาราชยสัชสิโสกุตาปิตัสภะหัวอิธนามามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัชสิโนมวันธัมนาณพิกามุงพิกุนังสมิติงวนัง Kurima tisang tatarato <coughs> Takjine na wiru hako Pacime na wiru pako Kuweru utarang tisang Catarote maharaja Samanta caturo tisa Tatanlamana Kuwanca nikasa ta माया कुंन्थुन्थु विफु च विफुत सहुकमसे चिन्नुखंथु निखन्थुनाथो उपमचोजोचे वु तही चितोख चनो नम ัสุโตจามาตาลีกิตเสโนจักันธโพนโรราชาชโนสะโพนิตอาคูปัญจสิโคเจวะติมภะรูสุริยะวัชชาเอเตจันเยจาราชาโนคันธพาสหา Asupi mon thamana api kamu semiting wanang ataku na bahasa na kawe salah sahatan saka kampalar aku payaka sahaya tipia muna tata aku nakaya kaya sasino erawanu mahana ku supaka semiting wanang เยนาคาราเชสหัสหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธิ์าจะผู้เวไหยาสาเตวะนามัชฌาปตากิตราสุปันนัยติเตสนามังอภัยนตธานาคารชาณมาสิสุปนนตโอเขมะมะกาสิพุทโอ स न हि वाचा हि उपवहयन्ता नखा सुपन्ना शरणमकं सुफुथां रहतेन समुथं असुरसित खतरो वसवसेते इति मन्तो मन्तोजर्षिनो करकक्षमहाभि समा असुरथा नवेकसा เวปาิต <c oughs> ิสุกิติจะปหาราโทนมุจีสหัสตัญจะพาลิปุตานังทัพเพเวโรจะนามกาสันหิตวาพเริงเสนังราหูพัทธมุปาขมุสมโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจัตถวาปฐวีจตเตโชวาโยตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมยสะสาสะฮาเมตตากรุณาญาไกยกาติอาคูเทวายะสริโน <c oughs> คเเตทศสทากายาสเพนานตะวนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยสัสสีโนมวนธรรมานาพิกามุงพิกุนังสมิติวนังเวณฑูจะเทวาสหาีจะอาสมาจะทุเยยมาจันทัสสุขุปนิสาเทวาจันทมาคู ุรักชิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักชิตานักขันตานิปุรักชิตวาอาคูมันทะวลาหสุนังวาสวเสโทสัาตทะสะทากายาสะเวัน อิ่ที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนมวนธมานาภิกขามุงภิกขนังสมิติวนงทาทาคูสหภูเทวาชาลมักคิสิคาริวาอริทกาจารุชาจาอุมาปุพานิพาสีโนฮรุนาสหธรรมจัจจุตาจาอเจชกก สุเลยยาสุรุจิราคูอาคูวาสาวานสันีสีโนทัศเตทัศตากายาสเพน,ะนานัตตะวัน,นีโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยัสัตสีโนมูลธรรมานาภิกขะมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมามหาสัมมามนุสสัมนุสุตตมะคิดหาปัทุสิกาคู่คูมโนปัทุสิกาอัาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปารักามหาปารักาคูเทวายาสัตสิโนทัศเตทัศตากายา สเพนานตวานีโนอิตทีมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยัสสีโนมวลธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกะการุมหารุนาคุเวคณะสาสะหะโอทาตะไขห้าปะมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามตามหาขจ้า ทาตะไครห้าปามุคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหรคชามิศกายะยัตสีนธานยังอาคาปชุนุโนยทิสพิวัสเติทเสเตททสัทธกายาสเพนาตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนมวันธามนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมียาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัตสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสาวะนิมมานาลติโนอาคูอาทาคูปะระนิมิตา ถ้าเศรษฐะถาสกายาสเพนานัตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัตสีโนมวนธ้ามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเตเตเทวนิกายาสเพนานัตะวันิโนนามันวะเยนาคันชุงเยจันเย สถิสาสหะปะวุทธชาติมัคคีลังโอคตินะมานาสวังทะกเคมูคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะกุตตาอิติมัตโตสหะสนังกุมารโอติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหสพามะโลกานังมหาภรมาพิจิตทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสินโนทเสศทเสศธาอิสราโคปเจกวะสวัตติโนเตสญจะมัชโตอาคาหาริโต ปริวาริโตเตจัสเพียภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมหามาราเสนาภิกกาเมภาสากันนะหัสะมันทียังเอธาคันนาทะพันทัทะราเคนะพันทวัตถุสมันตาปริวาเรธะมาว มุนจิทาโกจินัอิติตทธะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสะเยปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะทาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตะาโสปัจจุทาวติสัคุโต

ดวิตราเคหิปกามุงเนสังลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัจสิโนโมทันติสระพูเทหิสาวเกเตชนุสานัง